แผนกกิจการพลเรือนกองบัญชาการโรงเรียนการบิน ขอนำเสนอประมวลภาพกิจกรรมหน่วย ในห้วงเดือนตุลาคมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้
ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีเปิดการศึกษาหลักสูตรครูการบินเพื่อฝึกศิษย์การบินรุ่นที่ สี่สิบ ณ ห้องประชุมกองฝึกการบินโรงเรียนการบินผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ราชการสังกัดโรงเรียนการบินจำนวน สามสิบสาม คนในโอกาสร่วมโครงการเรียนรู้ภาษาอังกฤษออนไลน์ด้วยโปรแกรม Cortex Scholar ที่สอบผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้เพื่อพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษและเป็นขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการ ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณบุคคลดีเด่นโรงเรียนการบินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการผู้ที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและขยันหมั่นเพียรเป็นผลดีแก่โรงเรียนการบินผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานประชุมโรงเรียนการบินครั้งที่สิบ ปี ห้าแปดรองผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีตรวจสอบการฝึกภาคทหารกองประจำการภาคที่หนึ่งตอนที่สองของทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลัดที่หนึ่งณสนามฝึกกองพันทหารอากาศโยธินโรงเรียนการบิน เสนาธิการโรงเรียนการบินเป็นประธานประชุมชี้แจงกำลังพลตามโครงการพัฒนาศักยภาพกำลังพลโรงเรียนการบินเรื่องการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมาเพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและการปฏิบัติราชการที่ดีต่อไปเสนาธิการโรงเรียนการบินเป็นประธานประชุมชี้แจงกำลังพลตามโครงการพัฒนาศักยภาพกำลังพลโรงเรียนการบินเรื่องแนวทางการปฏิบัติราชการตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนาวาอากาศโทสัตธิชีวางกูลนักบินชำนาญการกองฝึกการบินโรงเรียนการบินส่งมอบหน้าที่ผู้บังคับฝูงฝึกขั้นต้นกองฝึกการบินโรงเรียนการบินให้กับนาวาอากาศโทภูยศโพพีเสนาธิการโรงเรียนการบินเป็นประธานกิจกรรมออกกำลังกายโดยการเดินเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายที่ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจส่งผลให้มีพลังในการปฏิบัติงานต่อไปโดยมีข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการร่วมกิจกรรม
ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานงานเลี้ยงสังสรรค์แก่ผู้เกษียณอายุราชการกองบริการโรงเรียนการบินปี ห้าแปด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นการขอบคุณในการปฏิบัติงานทำให้ภารกิจที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงด้วยดี ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินมอบหมายให้นาวาอากาศเอกปรีชาภัทรศิลป์สุนทรผู้บังคับการกองฝึกการบินโรงเรียนการบินเป็นผู้แทนให้การต้อนรับคุณวันวิไลจันทศรครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้าคณะนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ห้าและหก โรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์จำนวน สี่สิบ คนเยี่ยมชมกิจการโรงเรียนการบิน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินมอบหมายให้นาวาอากาศเอกสมชนกหลำริ้วนายทหารปฏิบัติการโรงเรียนการบินร่วมโครงการพบปะหัวหน้าส่วนราชการสภากาแฟประจำเดือนตุลาคมปี ห้าแปด โดยมีนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธาน เสนาธิการโรงเรียนการบินเป็นประธานประชุมชี้แจงกำลังพลตามโครงการพัฒนาศักยภาพกำลังพลโรงเรียนการบินเรื่องแนวทางการปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยของหนังสือราชการในกรณีชั้นความลับและการเปิดเผยข้อมูลบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก เสนาธิการโรงเรียนการบินเป็นประธานกิจกรรมออกกำลังกายโดยการเดินเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายที่ดีความคิดแจ่มใสส่งผลให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานต่อไปโดยมีข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการโรงเรียนการบินร่วมกิจกรรม ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศนายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนการบินที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศสูงขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์มาเป็นองค์ประธานในพิธีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตร ให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชและสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน หกสิบเอ็ด คน โดยมีพลอากาศตรีรัชชาพงษ์สมนามผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเข้าร่วมพิธีณห้องรับรองกองทัพอากาศผู้บัญชาการโรงเรียนการบินรับการตรวจเยี่ยมคารวะจากนาวาอากาศโทณัฐพงษ์เวียงจันทร์นายทหารยุทธการและการข่าว โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช เป็นหัวหน้าคณะนำคณะนักเรียนนายร้อยรวมเหล่าญี่ปุ่นจำนวนเจ็ดคนเยี่ยมชมกิจการโรงเรียนการบิน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินมอบหมายให้นาวาอากาศโทมีชัยศรีประเทศ นายทหารส่งกำลังบำรุงโรงเรียนการบินเป็นผู้แทนร่วมพิธีวางพวงมาลัยถวายบังคมพระรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันปิยมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพระสกนิกรชาวไทยโดยมีนายชวเนศยิ้มประเสริฐนายอำเภอกำแพงแสนเป็นประธานผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานประชุมคณะกรรมการบริหารนิรภัยการบินและนิรภัยภาคพื้น ครั้งที่สิบประจำปีห้าแปดณห้องประชุมกองบัญชาการโรงเรียนการบินเสนาธิการโรงเรียนการบินเป็นผู้แทนผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานกิจกรรมออกกำลังกายโดยการเดินเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายมีสุขภาพมีความพร้อมในการปฏิบัติงานต่อไปโดยมีข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการโรงเรียนการบินร่วมกิจกรรม เสนาธิการโรงเรียนการบินเป็นผู้แทนผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานประชุมชี้แจงกำลังพล ตามโครงการพัฒนาศักยภาพกำลังพลโรงเรียนการบินเรื่องการใช้พลังงานอย่างประหยัดและการใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ณห้องประชุมกองบัญชาการโรงเรียนการบิน ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีประดับเครื่องหมายยศให้แก่นายทหารสัญญาบัตรโรงเรียนการบินที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศสูงขึ้น ผู้บัญชาการโรงเรียนการบินให้สัมภาษณ์คณะถ่ายทำรายการเส้นทางกีฬาเรื่องเส้นทางการปั่นจักรยานโรงเรียนการบินในกิจกรรมปั่นเลาะรั้วทัวร์รอบฐานบินเพื่อนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวในเขตทหารแห่งที่สี่ของกองทัพอากาศเสนาธิการโรงเรียนการบินร่วมพิธีรับมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานที่มีประสิทธิภาพในการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ตามเป้าหมายที่คณะรัฐมนตรีกำหนดโดยมีนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครปฐมผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีอำลาการปฏิบัติหน้าที่ราชการของทหารกองประจำการรุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลัดที่สอง ทหารกองประจำการที่ปลดคุณวุฒิรุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลัดที่สอง และรุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผลัดที่หนึ่ง ณ สนามฝึกกองพันทหารอากาศโยธินโรงเรียนการบิน รองผู้บัญชาการโรงเรียนการบินเป็นประธานพิธีเปิดการศึกษาภาคปฏิบัติของนักศึกษาสถาบันการบินพลเรือนหลักสูตรเทคโนโลยีการบินบัณฑิตสาขาการจัดการจราจรทางอากาศชั้นปีที่สี่จำนวน สิบสาม คนที่เข้ารับการฝึกปฏิบัติงานที่ฝ่ายบังคับการบินแผนกสนับสนุนการบินกองฝึกการบินโรงเรียนการบินณห้องประชุมกองฝึกการบินโรงเรียนการบินเสนาธิการโรงเรียนการบินเป็นประธานประชุมเตรียมรับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สองในส่วนของกองทัพอากาศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แผนกกิจการพลเรือนกองบัญชาการโรงเรียนการบินขอจบการนำเสนอประมวลภาพกิจกรรมหน่วยในห้วงเดือนตุลาคมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ